บิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลา รอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีล อัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบัลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮาตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ อะกีดะห์หลักความเชื่อบางอย่างบางประการ ของชีอะห์ ชีอะห์อิมามียะห์ ชีอะห์รอฟิฎอห์ นะครับชีอะห์ที่มีความเชื่อต่ออิหม่ามทั้งสิบสองคน วันนี้ก็มาถึงเรื่องความเชื่อของชีอะห์นะครับเกี่ยวกับเมืองนะญัฟ แล้วก็เมืองกัรบะลา นะครับพวกชีอะห์นะครับ ชีอะห์รอฟิฎอห์ชีอะห์อิมามียะห์ พวกเขาถือว่าสุสานนะครับกูโบรนะครับหรือหลุมฝังศพของบรรดาอิหม่ามของพวกเขา นะครับทั้งที่พวกเขาอ้างและก็ที่มีจริง นะครับบางทีหาไม่เจอหลุมฝังศพแต่กล่าวอ้างกันขึ้นมาเองนะครับ ว่าเป็นสุสานของอิหม่ามท่านนั้นท่านนี้นะครับ แล้วก็ ทั้งสุสานที่มันมีจริง พวกเขามีความเชื่อว่า นะครับเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ นะครับทั้งที่กูฟะห์ทั้งที่กัรบาละและก็เมืองกุมนะครับ พวกเขาได้รายงานจาก อัสซอดิกนะครับอันนี้ก็เป็นการกล่าวหานะครับเป็นการโกหกต่อท่านท่านไม่ได้พูดนะครับแต่พวกเขากล่าวอ้าง กล่าวอ้างว่าอัสซอดิกได้กล่าวเอาไว้ว่า ฮารอมของอัลลอฮ์คือมักกะฮ์ ฮารอมของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือมะดีนะห์ ฮารอมของ อามีรุลมุมินีนคือเมืองกูฟะห์ แล้วก็ฮารอมของพวกเราคือ เมืองกุมนะครับ กัรบาละ นะครับในความเชื่อของพวกเขาเนี่ยถือว่าดีกว่าประเสริฐกว่ากะบะห์ นะครับตามความเชื่อของชีอะห์เนี่ยเขาบอกว่ากัรบาละ นะครับสถานที่ ที่ท่านฮุเซน นะครับเสียชีวิตที่นั่นแล้วก็ถูกฝังที่นั่น เขามีความเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ดีกว่าประเสริฐกว่ากะบะห์นะครับ ซึ่ง กะบะห์นะครับเราท่านทั้งหลายก็ทราบกันดีถึงความประเสริฐ มัสยิดฮารอมมักกะห์ถือว่ามีความประเสริฐท่านละหมาดที่นั่นเนี่ยได้แสนเท่าแสนละหมาด นะครับมัสยิดนบีเนี่ยได้พันละหมาดมัสยิดอักซอนะครับได้ห้าร้อยละหมาด เวลาเดียวเนี่ย นะครับได้ แสนเท่าได้พันเท่าได้ ห้าร้อยเท่า อันนี้มีตามตัวบทหลักฐานที่ซอฮีฮ์นะครับเป็นความเชื่อที่ถูกต้องเพราะว่ามีตัวบทหลักฐาน นะครับจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็เหล่าซอฮาบะห์ นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ อิจมะ อุลามะนะครับเป็นอิจมะอัลอุมมะห์ เป็นมติเอกฉันท์ของบรรดาปวงปราชญ์ของบรรดาประชาชาตินี้ นะครับว่าเมืองที่ประเสริฐที่สุดก็คือเมืองมักกะฮ์รองลงมาก็คือคือเมืองมะดีนะห์ รองลงมาก็คือ มัสยิดอักซอนะครับที่เราได้ยินได้ฟังกันมาเชื่อกันมาโดยตลอดแต่กลุ่มชีอะห์เขามีความเชื่อว่าเมืองกัรบะลา นะครับสถานที่ท่านฮุเซนอะไรท่านฮุเซน รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ผมอ่านตำรับตำราของชีอะห์มากนะครับถ้าหากว่าชีอะห์เวลาเขากล่าวถึงอิหม่ามทั้งหลายเขาจะกล่าวคำว่าอะลัยฮิสสลาม เป็นการให้เกียรติเป็นการยกย่องเป็นการเฉพาะเจาะจงนะครับว่าบรรดาอิหม่ามพวกเขามีความประเสริฐกว่าคนอื่นอันนี้ก็เป็นอีกอะกีดะห์อีกอย่างหนึ่งอีกประการหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาเราไปอ่านตำรับตำราหรือว่าอ่านบทความใดในเว็บไซต์ใดถ้าหากว่าเขากล่าวหรือว่าจะยกหลักทงหลักฐานนะก็จะยกหลักฐานจากโดยท่านอาลีโดยท่านอัสซอดิกนะท่านฮัสซันฮุเซนแล้วเขาจะ กล่าวคำว่าอะลัยฮิสสลาม ซึ่งอะลัยฮิสสลามนะครับ เป็นตามอะกีดะห์ของชาวซุนนีแล้วเนี่ย เราจะใช้กับบรรดานบีบรรดารอซูลเวลากล่าวถึงท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือว่ากล่าวถึงนบี ท่านอื่นๆเราจะกล่าวว่าอะลัยฮิสสลามนะครับแต่เวลาเรากล่าวถึงซอฮาบะห์เราก็จะกล่าวขอดุอาว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยให้กับพวกเขา ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยให้กับเขา นะครับอันนี้คือ สิ่งที่มัน เป็นสิ่งที่มาแยกแยะนะครับระหว่างความเชื่อของชาวซุนนีกับความเชื่อของ ชีอะห์อิมามียะห์ที่เขาได้มีการปฏิบัติกันมามีความเชื่อกันมาดังนั้นตรงนี้ก็ นะครับก็ระวังกันให้ดีเวลาเราไปอ่านตำรับตำราหรือว่าไปอ่านบทความใดถ้าหากว่ามีคำว่าท่านอาลีกล่าวว่าอ่ะและก็ใส่คำว่าอะลัยฮิสสลามอ่ะอันนี้คือมาจากชีอะห์ละเป็นกลุ่มชีอะห์ละก็ระวังให้ดีนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการกล่าวการกุขึ้นมาการกล่าวเท็จขึ้นมานะครับกล่าวหาว่าท่านอาลีได้กล่าวเช่นนั้นเช่นนี้แต่ท่านไม่ได้กล่าวหรือท่านซอดิกก็เช่นเดียวกันส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะลกยกหลักฐานตรงนี้ดังนั้นนะครับ อันที่ว่ามาก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะครับ คือวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์ ความเชื่อของกลุ่มชีอะห์ที่เขาบอกว่า เมืองกัรบะละเนี่ยมีความประเสริฐ มีความดีนะครับ มากกว่ากะบะห์ซะอีกนะครับในหนังสือบิฮาร์อัน บิฮาร์อันอันวาร์นะครับของมัจลิซี จากอบูอับดุลละห์กล่าวว่า นะครับ บอกว่ากล่าวอ้างว่าท่านอบูอับดุลละห์กล่าว แท้จริงอัลลอฮ์ได้ตรัสแก่กะบะห์ว่า ถ้าไม่มีดินแห่งกัรบะละ เราคงไม่ให้ความสำคัญแก่เจ้า นะครับและถ้าไม่มีผู้พำนักอยู่ในกัรบะละเราก็คงจะไม่สร้างเจ้าและบ้านที่เจ้าอวดที่ที่เจ้าอวดด้วย ดังนั้นจงนิ่งและสงบเฉย และจงถ่อมตนอย่าได้อวดและเย่อหยิ่งกับดินแดนกัรบะละ มิเช่นนั้นเราจะโกรธเจ้า และส่งเจ้าไปลงนรก บิฮาร์อันอันวาร์ เล่มที่สิบนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ด รายงานนี้ก็เป็นอีกรายงานหนึ่งที่พวกเขากล่าวอ้าง กล่าวอ้างว่าท่านอบูอับดุลละห์เป็นคนกล่าวแน่นอนครับท่านไม่ได้กล่าวเช่นนี้แน่ นะครับอันนี้เป็นหะดีษที่กุกันขึ้นมาของกลุ่มชีอะห์นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับชีอะห์ยังมีความเชื่อว่าการไปเยี่ยมสุสานของท่านฮุเซน ที่กัรบะลานั้นดีกว่าการปฏิบัติหลักการอิสลามประการที่ห้า ก็คือการ ทำฮัจญ์ณนครมักกะห์ นะครับอันนี้คือความเชื่อของชีอะห์บอกว่าการไปเยี่ยมเยียนสุสานของท่านฮุเซนนั้นดีกว่าประเสริฐกว่า นะครับการไปทำฮัจญ์ซะอีกนะครับ อัลมัจลิซีได้กล่าวไว้ในหนังสือบิฮาร์อันอันวาร์ จากบาชีร อัดดะฮานกล่าวเล่าว่า ฉันกล่าวแก่อบูอับดุลลาห์ว่า หากฉันพลาดโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์ ฉันต้องไปสุสานท่านฮุเซนใช่ไหมอบูอับดุลลาห์ตอบว่า ได้นะใช่นะบาชีร ถูกต้อง เจ้าทำถูกต้องแล้วไม่ว่ามุมินคนใดที่มาเยี่ยมสุสานฮุเซน นอกเหนือจากวันอีดโดยที่เขา ต้องปฏิบัติเช่นนั้น เขาจะได้รับการทดแทนเท่ากับการประกอบพิธีฮัจญ์ยี่สิบครั้ง และการทำอุมเราะห์ ยี่สิบครั้ง นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับ และการทำสงครามพร้อมกับรอซูลุลลอฮ์ หรือผู้นำที่ยุติธรรม ยี่สิบครั้ง อันนี้คือผลบุญของการไปเยี่ยมสุสาน ของท่านฮุเซน นะครับได้ผลบุญเท่ากับการทำฮัจญ์การทำอุมเราะห์ยี่สิบครั้ง นะการ สู้รบพร้อมกับท่านนบีพร้อมกับอิหม่ามอาเดนนะครับผู้นำที่ยุติธรรม นะถึงยี่สิบครั้งด้วยกันนะครับ และผู้ใดมาเยี่ยมสุสานของท่านฮุเซนในวันอาราฟะห์ วันอาราฟะห์วันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์ วันที่บรรดาฮุจญาตบนคนที่ทำฮัจญีเนี่ยเขาจะต้องไปหยุดที่ทุ่งอาราฟะห์ และพิธีกรรมฮัจญ์นะครับที่สำคัญที่สุดก็คืออาราฟะห์วันอาราฟะห์การวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ กลุ่มชีอะห์นะครับเขากล่าวอ้างว่า ท่านอบูอับดุลลาห์ได้กล่าวเอาไว้ว่าและผู้ใดเยี่ยมเยียนสุสานท่านฮุเซนในวันอาราฟะห์ โดยที่เขารู้หน้าที่นั้น เขาก็จะได้รับการตอบแทนเท่ากับการประกอบพิธีฮัจญ์ถึง หนึ่งพัน ครั้งอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับ ผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่กลุ่มชีอะห์ได้กุกันขึ้นมา ใครที่ไปเยี่ยมสุสานท่านฮุเซนในวันอาราฟะห์ นะผลบุญเท่ากับการประกอบพิธีฮัจญ์ หนึ่งพัน ครั้ง และการทำอุมเราะห์อีก หนึ่งพัน ครั้ง นะที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับ และการ ทำสงครามพร้อมกับรอซูลุลลอฮ์ หรือผู้นำที่ยุติธรรม หนึ่งพัน ครั้งโอ้โหผลบุญ ขนาดนี้นะครับ ถ้ามันเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่มีใครไปทำฮัจญ์ละ ไม่มีใครไปที่ทุ่งอาราฟะห์ละ จะไปที่สุสานท่านฮุเซนอย่างเดียวผลบุญได้เยอะมากเลย ได้ฮัจญ์หนึ่งพัน ครั้งได้อุมเราะห์ หนึ่งพัน ครั้งแล้วก็เป็นฮัจญ์เป็นอุมเราะห์ที่ มับรูรที่มักบูลนะครับที่ถูกรับ แล้วก็ได้ ทำสงครามพร้อมกับท่านนบีผลบุญเท่ากับการทำสงครามพร้อมกับท่านนบีหรือพร้อมกับอิหม่าม ยุติธรรมนะผู้ที่มีความยุติธรรมเนี่ยถึง หนึ่งพัน ครั้งด้วยกัน นะครับอันนี้คือความเชื่อของชีอะห์และเขาก็กุตัวบทหลักฐานขึ้นมากล่าวว่ากล่าวอ้างว่าท่านอบูอับดุลละห์เป็นคนกล่าวนะครับ และก็กลุ่มชีอะห์ก็ยังได้กล่าวอ้างอีกว่าผู้ใดที่ไปเยี่ยมสุสานท่านฮุเซนที่กัรบะละ ล้วนเป็นผู้บริสุทธิ์และผู้ผู้ที่ไปวุกุฟที่ทุ่งอาราฟานั้นเป็นลูกหลานซินา อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฟิลอียาซุบิลลาห์ขออัลลอฮ์ตะอาลาคุ้มครองพวกเรานะครับให้พ้นจากความเชื่อที่หลงผิดหลงทางเช่นนี้ นะครับความเชื่อที่อุตริขึ้นมาความเชื่อที่กุกันขึ้นมา เขาบอกว่าการไปเยี่ยมสุสานท่านฮุเซนที่กัรบะลานั้น นะใครผู้ที่ไปเยี่ยมเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ใช่ลูกหลานซินาแต่ผู้ใดที่ไปบุกกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ พวกเขาบอกว่าเป็นลูกซินา รายงานจากท่านอบูอับดุลละห์นะครับกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงมองไปยังบรรดาผู้ที่ไปเยี่ยมสุสานท่านฮุเซนก่อนที่จะมองไปยังชาวอาราฟะห์ นะครับ ท่านอบูอับดุลละห์ถูกถามว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ท่านตอบว่า เพราะพวกเขาเป็นลูกซินา แต่พวกเราไม่ใช่ลูกซินา นะครับในตำราของอัลมัจลิซีนะครับบิฮาดอันอันวาด เล่มที่แปดสิบห้าหน้าที่เก้าสิบแปด นะครับมีตัวบทหลักฐาน ในตำรับตำราของชีอะห์เขามีความเชื่อเช่นนี้จริงๆนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็ยังมีรายงานบอกว่าการละหมาดที่หลุมฝังศพของท่านอาลีบุตรของอบีตอเลบ ประเสริฐยิ่งกว่าการละหมาดที่มัสยิดถึง สองแสน เท่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฟะลิยาซุบิลลาห์มินซาลิก ไปละหมาดที่หลุมฝังศพ นะที่หลุมฝังศพของท่านอาลีดียิ่งกว่าการละหมาดที่มัสยิดถึง สองแสน เท่า นี่คือความเชื่อของชีอะห์นะครับที่พวกเขาได้กุกันขึ้นมานะครับ อันนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการตะซิมกุบูร เป็นการเทิดทูนสุสานยกย่องสุสาน นะครับ ของกลุ่มชีอะห์ มันก็ไปคล้ายกับ ชาวยะฮูดีชาวนัสรอนีนะครับที่พวกเขา ยกย่อง หลุมฝังศพ นะครับยึดเอาหลุมฝังศพเป็นมัสยิด เป็นสถานที่ละหมาด นะเป็นสถานที่วิงวอนขอพรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ จนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมนะครับหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าละอานัลลอฮุลยะฮูดวันนะซอรอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้สาปแช่งยะฮูดีและก็นัสรอนี นะได้ให้พวกเขาเนี่ยห่างไกลจากเราะห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิตตะคอซุกุบูรอัมบิยาอัมบิยาอิวัสซอลิฮีมมัสยิด ก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ยึดเอาสุสานหรือหลุมฝังศพของบรรดานบีบรรดาคนดีของพวกเขาเนี่ยเป็นมัสยิดเป็นสถานที่สุญูด เป็นสถานที่ละหมาดเป็นสถานที่ขอพรขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมนะครับ และยังมีรายงานจากท่าน ฟะดอละห์นะครับได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้ปรับสุสานให้ราบนะครับอันนี้คือสุนนะของเราชาวซุนนีท่านนบีจะสั่งเอาไว้ว่าหลุมฝังศพเนี่ย นะให้ปรับให้ราบอย่าให้เกินคืบนะครับ และยังมีรายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามการฉาบปูนลงหลุมฝังศพ แล้วก็ห้ามการปลูกสร้างสิ่งใดๆบนหลุม นะครับรวมถึงการนั่งบนหลุมอันนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สุสานนะครับ ถือว่าคนที่ต้องตายเขาตายไปแล้วเนี่ย นะครับมีสุนนะให้เราเพียงแค่ไปเยี่ยมเยียนเขาแล้วก็ขอดุอาให้เขาเท่านั้น แต่การที่ไปให้ยกย่องเขาไปขอดุอาไปละหมาดไปอะไรตรงนั้นไปทำพิธีกรรมอะไรไปทำอิบาดะห์อะไรตรงนั้นน่ะถือว่าเป็นอิบาเป็นบิดอะห์เป็นการอุตริกรรมขึ้นมาในศาสนาถ้าไปขอดุอาจากพวกเขาไปเชื่อว่าพวกเขาให้คุณให้โทษก็เข้าข่ายชิริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงขั้นตกศาสนานะครับ ยังมีรายงานอีกนะครับมีรายงานบอกว่าใครที่ มีความสามารถที่จะไปเยี่ยมสุสาน นะครับ อของท่านฮุเซนที่กัรบะลาถ้ามีความสามารถแล้วไม่ยอมไป นะครับ ถือว่าเป็นกาเฟร ความเชื่อของเขาเช่นนี้จริงๆนะครับถูกรายงานจากท่านเจ้าฟัดบุตรของมุฮัมมัด เขาถูกถามถึงผู้ที่ทิ้งการเยี่ยมผู้ที่ไม่ยอมไปเยี่ยม สุสานของท่านฮุเซน นะโดยที่ว่าไม่มีอุซรใดๆไม่มีอุปสรรคใดๆและไม่ยอมไปเนี่ย ฮาซาระจุนมินอะฮลินนารเขาเป็นชายคนนี้เป็นชาวนรกนะครับ อันนี้ถูกบันทึกไว้ในวาซาเอ็นอัชชีอะห์ เล่มที่สิบนะครับหน้าที่สามร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับชีอะห์เขามีความเชื่อว่าการขอดุอาของพวกเขาเนี่ยเขาต้องใช้สื่อ เขาจะต้อง ขอผ่าน บรรดาอิหม่ามของพวกเขาเวลาจะขอดุอาเขาจะกล่าวว่ายายาฮุเซน ยาฮัสซันยาอาลียาฟาติมะห์ นะครับเวลาเขาจะขอดุอา เขากล่าวอ้างว่าอันนี้เป็นสื่อ นะเป็นสื่อ ให้พวกเขาเนี่ยได้เข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ เป็นสื่อที่จะให้ดุอาของเขาถูกตอบรับแต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างนะครับ จริงๆแล้วพวกเขาก็คือคำว่ายานะครับยาความหมายของมันก็คืออัดอูฉันขอพร นะครับคำกล่าวของพวกเขาก็คือพวกเขาเนี่ยขอพรต่อท่านอาลีขอดุอาต่อท่านอาลีนะ ยึดเอาบรรดาอิหม่ามเนี่ยเป็นพระเจ้า นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็การกระทำเช่นนี้มันเป็นการไปเลียนแบบนะครับชาวนาซอรอ นะครับเป็นการเลียนแบบกุฟฟาร์มุชริกีนในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่พวกเขากล่าวอ้างเอาไว้ว่า นะวะยาบูดูนะมินดูนิลลาฮิมาลายะดุรุฮุมวะลายันฟะอูฮุมและพวกเขานะครับ เคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสิ่งที่ไม่ให้โทษใดๆไม่ให้คุณใดๆกับพวกเขา วะยะกูลูนะและพวกเขากล่าวว่าฮาซาชูฟาอาอูนะอินดัลลอฮ์ นะ พวกเขากล่าวว่าพวกเขาเหล่านี้นะรูปปั้นรูปเจวิตเหล่านี้เนี่ยเป็นชูฟาอาอูนะอินดัลลอฮ์เป็นอะไรครับเป็นผู้ที่จะให้การช่วยเหลือเราในหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้เป็นการการกล่าวอ้างของบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนนะครับในซูเราะห์ยูนุสอายะที่สิบแปด อีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกเอาไว้นะครับมานะที่บอกว่ามานะบูดูฮุมอิลลาลิยุกริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟา พวกเราไม่ได้เคารพบูชาพวกเขานอกจากว่าเพื่อที่จะให้ พวกเรานั้นได้เข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะยะฮกุมุบัยนะฮุมฟีมาฮุมฟีฮิยัคตะลิฟูน แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดสินในระหว่างพวกเขานะครับในสิ่งที่พวกเขาขัดแย้งกัน อินนัลลอฮะลายะฮดีมันฮุวะกาซิบุนกัฟฟารแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ให้ทางนำกับผู้ที่โกหก และก็ผู้ที่ปฏิเสธ อัซซุมัรอายะห์ที่สาม คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งให้พวกเราให้พวกเราได้รับทราบ นะครับเพราะว่า บรรดากุฟฟาร์มุชริกีนเนี่ย พวกเขาเคารพบูชาสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์แต่พวกเขามากล่าวอ้างว่า ฮะสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะทำให้พวกเขาใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขา ไม่ได้อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นแต่พวกเขาเนี่ยใช้พวกเหล่านี้เนี่ยเป็นสื่อไปหาอัลลอฮ์ เป็นคำกล่าวอ้างแล้วอัลลอฮ์ก็ตัดสินอัลลอฮ์บอกว่าบุคคลเหล่านี้เป็นกาซิบ ผู้โกหก กัฟฟะกุฟฟาร์นะกัฟฟาร์เป็นผู้ปฏิเสธ อัลลอฮ์ตัดสินแล้วพวกนี้นะครับดังนั้นตรงนี้ชัดเจนนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อการใช้สื่อ การใช้ใช้สื่อที่ถูกต้องที่ตามบทบัญญัติเช่นการ ขอดุอาด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ตะอาลานะครับการขอดุอาการใช้สื่อด้วยกับว่าด้วยอีมานต่ออัลลอฮ์อีมานต่อรอซูลนะครับแล้วก็หรือว่าด้วยกับอามัลการงานที่ดีๆอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ใช้ได้ หรือว่าขอให้คนดีนะคนดีหรือว่านบีในขณะที่มีชีวิตอยู่ช่วยขอดุอาให้อันนี้สื่อที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าไปขอด้วยเกียรติของคนนั้นคนนี้นะด้วยกับสิทธิของคนนั้นคนนี้อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าไป อ้างว่าพวกนั้นเรานั้นเป็นสื่อเป็นอะไรแล้วที่จริงแล้วพวกเขาไปอิบาดะห์สิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮ์ได้บอกว่าพวกเขาโกหกพวกเขาปฏิเสธศรัทธา ครับก็ชัดเจนนะครับอะกีดะห์ของชีอะห์วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์